19 นาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้มีรายงานจากหาดใหญ่สงขลา
ค่ะ
ว่าจะมีการนัดรวมตัวการคัดค้านกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ 10,000 รูป ซึ่งไม่พอใจการจัดกิจกรรมที่ดำเนินการโดยวัดพระธรรมกาย ก็ปรากฏว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีคนหาดใหญ่จำนวนหนึ่งมาถือป้ายชุมนุมแสดงความไม่พอใจการจัดกิจกรรมซึ่งดำเนินการโดยวัดธรรมกาย ซึ่งมีการปิดถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ที่เป็นย่านธุรกิจการค้าใจกลางเมืองหาดใหญ่ กลุ่มที่ไม่พอใจในระบุว่าตำรวจต้องปิดถนนประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบ ขณะที่การจัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ 10,000 รูปนั้นเห็นว่าจัดปีนี้เป็นปีที่ 15 คือจัดมาทุกปี
โดยปกติก็จะมีการปิดถนนกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะคะ และปีนี้ก็ปิดกันตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาเพื่อเตรียมสถานที่ ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดโดยเฉพาะตลาดกิมหยงกับตลาดสันติสุขอะค่ะได้รับผลกระทบกัน
ก็มีการรวมตัวกันนะครับท่านผู้ชมครับมีกำลังตำรวจกับทหารจำนวนหนึ่งยืนเป็นกำแพงเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน
ค่ะ
มีรายงานว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วยพยายามจะฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าไปประชิดใกล้กับพื้นที่กิจกรรมซึ่งอยู่ตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ขณะที่การตักบาตรก็ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องก็มีพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมในกิจกรรม ก็ยังดำเนินไปและทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างใด
ใช่ค่ะ
ดูกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับไปดู